สวัสดีค่ะลัคกี้เจนค่ะวันนี้ลัคกี้เจนพาเพื่อนๆมาเที่ยวในดอยนะคะวันนี้มาชิมกาแฟร้านมีจีรกุลนะคะร้านนี้ก็จะมีเป็นไร่ส้มเลยนะคะแล้วก็จะมีกาแฟนะคะพี่เขาก็จะปลูกเป็น กาแฟจะเป็นพันธุ์อาราบิก้านะคะเพื่อนๆนี่ตอนนี้ลัคกี้เจนก็อยู่ในสวนนะคะสวนส้มนะคะสวนส้มนี้จะยังยังไม่เหลืองนะคะเพราะว่าพี่เขาเอ่อรู้สึกว่าสวนของเขาจะแบบออกช้านิดนึงนะคะก็เลยแบบยังไม่เหลืองก็ยังเขียวๆน่าจะเป็นเดือนหน้านะคะที่แบบจะเหลืองหมดนะคะสามารถเก็บได้เนาะ ดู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  เดี๋ยวค่ะเพื่อนๆโอ้ย ตอนนี้อยู่ท่ามกลางหุบเขานะคะตอนนี้อยู่ในสวนส้มนะคะเพื่อนๆข้างหลังนี่ก็จะเป็นดอยนะคะบรรยากาศดีๆนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวลัคกี้เจนจะพาชมสวนนะคะแล้วก็ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เจ้าของสวนนิดหนึ่งนะคะว่าการปลูกส้มนี่ปลูกยากไหมเอ่ยหรือว่าปลูกมานานเท่าไหร่ใช้เวลาเท่าไหร่นะคะในการปลูกส้มนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แนนเจ้าของสวนนะคะ <laughs> วันนี้พี่แนนจะมารีวิวต้นบุญนาคนะคะต้นบุญนาคนี้อายุอายุเท่าไหร่คะ
ค่ะ ต้นบุญนาคนี่อายุห้าร้อยกว่าปีนะคะ
โอ้ต้นใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆดูค่ะ
ต้นใหญ่มากค่ะ
ใหญ่มากๆเลยค่ะ ใครไม่รู้จักต้นบุญนาคนะคะ search ใน Google ได้เลยนะคะต้นใหญ่มากเลยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวจะพาพี่แนนจะพาไปชมสวนส้มนะคะเพื่อนๆสวนส้มนี้ใช้เวลาปลูกนานไหมคะพี่แนน
อ่าไปฝั่งนี้อ๋อเก็บเกี่ยวได้ใช้เวลาสามปี
เผื่อเราจะเก็บเกี่ยวได้ สามปี
ปลูกแล้วสามปีก็ ไว้ดอกก็ให้เก็บเกี่ยวได้ในปีที่สี่
อ๋อค่ะเป็นพันธุ์อะไรคะพี่พี่แนน
เก็บได้เลย ส้มอ่าสายน้ำผึ้งค่ะ
สายน้ำผึ้งอ๋อ แล้วก็เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้ลัคกี้เจนเห็นเป็นกาแฟด้วยเนาะกาแฟเป็นพันธุ์อะไรเอ่ย
ค่ะ เป็นอาราบิก้านะคะเป็นของทางเชียงใหม่เนาะปลูกในพื้นที่สูงนะคะ
อาราบิก้า ค่ะใช้เวลาปลูกนานไหมคะพี่เผื่อจะเก็บเกี่ยวได้ค่ะ
ก็ใช้ก็สองปีค่ะสองปีก็ติดลูกละให้ผลผลิตได้ละเก็บผลผลิตได้ละค่ะ
อ๋อ อันนี้จะเป็นต้นอะไรเอ่ยค่ะเห็นต้นใหญ่มากเลยค่ะเนี่ย
อ๋ออันนี้ต้นยางนานะคะ
โอ้โหเนี่ยยางนาที่สวนที่สวนนี้แบบต้นใหญ่มากเลยนะคะ
ต้นยางนานี่ก็ค่ะ อายุหลายร้อยปีค่ะบนสวนนี้มีต้นไม้ใหญ่เยอะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ของพี่จะมีเป็นที่พักด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ
เพราะว่าเห็นเป็นเอ่อมีห้องมีอะไรเนาะตรงนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะเรามีที่พักด้วยมาเที่ยวเราชมบรรยากาศก็พักผ่อนที่นี่ได้มีที่พักให้ด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะเพื่อนๆอ๋อ เอ่อห้องพักนี้ก็คือของพี่เขาจะแบบทำเป็นหลังหรือเปล่าคะพี่
ค่ะใช่ค่ะอย่างเป็นหลังอย่างหลังนี้เนาะอย่างนี้ก็เป็นนอนยาวห้องรวมเลยนะคะนอนพักได้สิบคนก็มีห้องน้ำสองห้อง
อ๋อราคาจะประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ ค่ะอย่างหลังนี้ก็ถ้ารวมอาหารเช้าก็คือละหกพันพักได้สิบคนนะคะรวมอาหารเช้าให้ค่ะ
โอ้ น่ามานะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวนี้เราจะไปสวนส้มกันแล้วนะคะ
สวนส้มเนาะ
สวนส้มพี่เขาแบบกว้างมากเลยนะคะเนี่ยน่ามาเที่ยวนะคะ
ค่ะพื้นที่คืออ่าส้มสองพันกว่าต้นนะคะ
โอ้โหเนี่ยค่ะกำลังกำลังติดลูกเลยนะคะ
ส้มสองพันกว่าต้นก็ ค่ะกำลังติดลูกแต่ว่ายังไม่เหลืองนะคะต้องใช้เวลาอีกสักเดือนหนึ่งนะคะโต๊ะพฤศจิกา
อ๋อพฤศจิกาพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ
อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นหน้าไฮเนาะก็มาเที่ยวสวนส้มพี่เขาได้นะ ชื่อสวนอะไรนะ
สวนส้มมีจีรกุลอ่าที่ให้ดูอ่าให้ดูค่ะนี
อ๋อให้ดูให้ดูมีโลโก้มีโลโก้ค่ะ
่
ใครสนใจนะคะ
อ่า
โทรจองได้เลยนะคะ ใครสนใจมาเที่ยวนะคะสวนส้มนะคะ
ค่ะ
ที่พักมาเป็นครอบครัวนะคะ นอนได้เป็นสิบคนเลยค่ะ
ค่ะได้ส้มก็จะประมาณนี้อยู่ลูกดกอยู่ต้นไม่สูงถ้าช่วงหน้าหน้าไฮนะที่ส้มมันสุกนะคะเราก็จะมีให้กิจกรรมให้แขกที่มาเที่ยวมาเก็บส้ม
อ๋อ
ที่ต้นได้เลยเก็บก็กินได้เลยนะคะเพราะว่าของพี่เป็นส้มปลอดสาร
โอ้ส้มปลอดสารด้วยนะคะเพื่อนๆโอ้เลิศมากค่ะ
ค่ะ ค่ะได้ใบการันตีจากกรมวิชาการเกษตรนะคะ ค่ะ โอเคลองดูส้มก็จะมีขนาดอย่างเงี้ยใกล้แล้วนะคะอันนี้อีกประมาณสักต้นเดือนหน้าก็น่าจะเริ่มเก็บเก็บเก็บได้มาละ
โอ้โหเนี่ยกำลังเลยค่ะ เริ่มเริ่มเลยค่ะ
สีค่ะสีกำลังแบบสมันงาออกนิดนึงแต่ว่ารสชาติยังไม่ไม่เต็มที่ต้องรอเวลาอีกสักเดือนหนึ่งเนาะ
เริ่มเก็บได้เลย อืมอืม
ค่ะ
ลูกโตมากเลยค่ะ ปลอดสารพิษด้วยนะคะเพื่อนๆดูค่ะ ว้าวกำลังดกเลยนะคะเนี่ย เต็มต้นเลย
ค่ะ ค่ะลูกดกอยู่ปีนี้เราตัดแต่งกิ่งออกไปเยอะค่ะเพื่อที่จะให้ทรงพุ่มเขาดูแลลูกเขาอันนี้ได้เนาะ
อือหือ
ค่ะเนี่ยนะประมาณนี้นะคะกำลังนะอันนี้นี่อันนี้ประมาณต้นเดือนเก็บได้ละค่ะเรารสชาติอีกนิดนึง
อ๋อเนี่ยค่ะเพื่อนๆกำลังเริ่มเหลืองเลยค่ะ
ค่ะสีกำลังสวยค่ะ
นี่ใครอยากมาทำกิจกรรมนะคะ เก็บส้มนะคะมาได้นะคะที่สวนนะคะ มีจีรกุลนะคะ ตรงไหนคะหมู่บ้านอะไรเอ่ยตรงเนี้ย
อ๋อค่ะของพี่จะอยู่ตำบลป่าแป๋เนาะบ้านห้วยพระเจ้านะคะก็ถ้ามาจากในตัวเมืองเชียงใหม่หกสิบกิโลจากแยกแม่มาลัยมาสามสิบกิโลทางเข้าเราง่ายๆก็คือแยกซ้ายมืออบตป่าแป๋
อ๋อ
เข้ามาอีก
โอ้ก็ก็ไม่ไกลมากนะคะเพื่อนๆค่ะค่ะ
ไม่ไกลค่ะขับรถจากในเมืองมาแค่ชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วค่ะ ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี
ค่ะ
่
สวัสดีค่ะ
แนนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลัคกี้เจนจะพาชมสวนส้มก่อนนะคะ <laughs> โอเคค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ ตามสบายค่ะ ต้นหนึ่งก็จะใช้เวลาเก็บประมาณสาม
อุ้ย ดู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 เพื่อนเพื่อน นี่ สุดยอดครับปลอดสารด้วยชอบตรงนี้แล้วค่ะปลอดสารเนาะ อืมเยอะแยะมากมาย เดินเพลินเลยค่ะสวนส้มดูค่ะนี่กำลังเริ่มเริ่มแล้วเนี่ย กำลังจะเหลืองแล้วนี่ อยู่ในดงส้มค่ะคุณ <laughs> ตอนนี้อยู่ในดงสวนส้มโอ้ยอยากมีอย่างนี้บ้างนะคะสัก อยากมีอย่างนี้บ้างสักสองสามไร่นะคะเพื่อนๆบรรยากาศดีนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่ามาตอนเช้านะคะเนาะเรามาพักอย่างเงี้ยเรามานอนแล้วก็มาเที่ยวสวนส้มนะสุดยอดเลยเนาะ โอ้โห <laughs> โอ้ยสวนส้มสวนส้มสวนส้มโอ้ยครั้งแรกเลยค่ะเนี่ยที่ที่มาเที่ยวสวนส้มเนาะไม่เคยมาเที่ยวสักทีนะคะเพื่อนๆดูดูดูนี่แต่ลูกโตๆทั้งนั้นเลยโอ้ยต้นนี้ลูกโตมากเลย <laughs> โอ้ย ลูกโตมีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะเนี่ยโอ้นี่นี่เดือนหน้านี่ได้เก็บเลยนะคะเนี่ยเนาะใหญ่มากเลยโอ้โห big big เอฟเอฟเลยเนี่ย <laughs> โอ้สวนส้มค่ะสวนส้ม ส้มสายน้ำผึ้งนะคะเนี่ย สุดยอดเลยลูกโตมากเลย บรรยากาศค่ะบรรยากาศอยู่ในหุบเขาเลยสุดยอดเลยค่ะ อือหือ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้นมาเที่ยวสวนส้ม <laughs> โอ้ยเยอะมาก ดูสิโอ้โหติดเต็มต้นเลยดกมากๆเลยค่ะเพื่อนๆดูโอ้โห ดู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 อันนี้กำลังเริ่มเริ่มนะคะเนี่ย อันนี้สงสัยจะออกทีหลังนะคะยังลูกเล็กอยู่เนาะแต่ว่าดกมากดู <laughs> โอ้ย ดกมากๆเลยดกมากๆเลยดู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 โอ้โหลูกเต็มเลยดกมาก ดูค่ะเพื่อนๆดกจริงๆเลย น้องไม่สวกใช่ไหม ฮัลโหล สุดหล่อ ฮัลโหลสุดหล่อครับ <laughs> ฮะ สุดหล่อไปไหน ไปไหนเอ่ยโอ้มาเที่ยวสวนส้มเหรอ มาเที่ยวสวนส้มเหรออุ้ยอุ้ยฮะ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  <laughs> น้องหมาลักกี้ <laughs> ลักกี้ลักกี้ก็มาเที่ยวสวนส้มนะคะเพื่อนๆ <laughs> ฮะอังไงจ๊ะคนสวย สวย สวย นู่น ชอบชอบชอบสวนส้มนะคะสวนนี้สวยค่ะเพื่อนๆโอ้ย ลูกกำลังนะคะกำลังจะเก็บเกี่ยวได้แล้วเย่ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูห้องพักนะคะเพื่อนๆวิวบรรยากาศนะคะ อันนี้จะเป็นราคา สี่พัน นะคะ สี่พัน นี้จะมีสองห้องนอนนะคะเพื่อนๆใครมาสองครอบครัวก็จองเอ่อแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่นะคะวิว อันนี้วิวสวยนะคะเพื่อนๆ ถ้าพักตรงนี้ก็ เราจะเห็นวิวภูเขานะคะ นี่ตื่นเช้ามาก็ มีทะเลหมอกแน่นอนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีสวนส้มสวยๆให้เราดูนะคะเพื่อนๆนี่ เดือนหน้านี่เหลืองอลามแน่นอนค่ะเพื่อนๆ เดือนนี้ลักกี้มา survey ก่อนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเดือนหน้าเดี๋ยวจัดเลยค่ะ นี่เพื่อนๆใครยังไม่เคยเห็นต้นกาแฟนะคะ นี่เป็นกาแฟอาราบิก้านะคะ กำลังเลยค่ะกำลังสุกเดี๋ยวก็เก็บเกี่ยวได้แล้วค่ะ อีกเดือนสองเดือนเนาะ
พาชมกาแฟเสร็จแล้วเดี๋ยวลัคกี้เจนจะพาไปชมสวนที่เป็นร้านกาแฟนะคะ ร้านกาแฟก็จะมีเค้กหลายชนิดเลย จะมีบลูเบอรี่ชีสเค้ก เค้กส้ม เค้กมะพร้าวนะคะ ครัวซองนะคะ วันนี้ลัคกี้เจนสั่งเป็นบลูเบอรี่ชีสเค้กแล้วก็เป็นชาเขียวปั่นนะคะ เค้กอร่อยมากเลยค่ะ แบบว่าไม่หวานจนเกินไปนะคะ แล้วก็ชาเขียวก็อร่อยนะคะ วิวหลักล้านมากโอ้แม่เจ้า เพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจอยากจะมาเที่ยวที่สวนเดี๋ยวลัคกี้เจนจะเขียนรายละเอียดแล้วก็เบอร์โทรไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
ค่ะวันนี้เดินสวนส้มเพลินแล้วค่ะ เดินเหนื่อยแล้ววันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ก่อนจบคลิปวิดีโอก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ